สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 9 มกราคม 2569 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 8 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 แอดมินให้อยู่ที่ 3 กับ 6 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 63 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมตัวเด่นนะครับผม 3 กับ 6 และก็ 62 ในรอบปกติ สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ 14 กับ 81 นะครับผมเด้งๆนะครับผมในรอบ VIP นะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สำหรับวันที่ 9 นะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 6 กับ 7 6 มี 61 64 65 68 และก็ 69 สำหรับ 7 มี 71 73 74 75 และก็ 78 สำหรับตัวกันนะครับผม 38 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 66 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัว 264 165 075 แล้วก็ 578 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ